สวัสดีครับ หนึ่ง เค สอง เค สาม เค เป็นตัวชี้วัดในการให้ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้โฆษณาในสตรีม ใช่หรือไม่อ่าพี่น้องก็มีคนถามมาหลายว่านะครับแล้วก็ไปนะครับโฟกัสในเรื่องของ หนึ่ง เค สอง เค สาม เค ที่บอกว่าเป็นความสำเร็จเป็นประจำนะครับอ่าที่เป็นตัวชี้ส่งอ่าสามตัวนะครับที่อยู่ในใต้แดชบอร์ดของเขานะครับ คนเฮาก็จะไปโฟกัสว่านะครับว่า หนึ่ง เค สอง เค สาม เค เฮาต้องเฮ็ดผ่านนะครับ สาม เค นะครับตัวตัวที่ส่งขึ้น สาม เค เฮาจังนะครับสีผ่านการสร้างรายได้โฆษณาในสตรีมนะครับ อันนี้นะครับไม่ถูกต้องนะครับบ่แม่นนะครับ ไม่ใช่ตัวชี้วัดนะครับ หนึ่ง เค สอง เค สาม เค ไม่ใช่ตัวชี้วัดที่จะทำให้เราผ่านเกณฑ์โฆษณาในสตรีมนะครับ การสิผ่านได้บ่ได้นะครับ โฆษณาในสตรีมคือมีหลักเกณฑ์ง่ายๆ คือมีผู้ติดตาม ห้าพัน คนนะครับ มีผู้ติดตาม ห้าพัน คน แล้วก็มีนาทีการรับชม หกหมื่น นาทีภายใน หกสิบ วันนะครับภายใน หกสิบ วันนะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดได้นะครับ มีผู้ติดตาม ห้า คน แล้วก็มีการรับชมนะครับ หกหมื่น นาทีการรับชมเนี่ยก็คือทาง Facebook จะส่งเครื่องมือนะครับ การตั้งค่าโฆษณาสตรีมมาให้ทันทีนะครับ เอาบ่เกี่ยวเข้ามา หนึ่ง เค สอง เค สาม เค หนึ่ง เค สอง เค สาม เค มันหมายถึงอีหยังวะติครับ มันหมายถึงว่านะครับเป็นการประมวลผลให้เฮาฮู้ว่านะครับในการเฮาเฮ็ดคลิปนี่นะครับมีคลิปที่ได้ หนึ่ง เค จักคลิป ได้ สอง เค จักคลิปนะครับได้ สาม เค จักคลิปนะครับแค่นั้นนะครับแค่นั้นเป็นอย่างนะครับจังจังสวายหันไม่ใช่ตัวประเมินอ่าไม่ใช่ตัวชี้วัดในการประเมินนะครับให้ผ่านการสร้างรายได้โฆษณาสตรีม เพราะว่าผมเองนี่ครับ <laughs> ผมเองเฮ็ดมานะครับ ในแดชบอร์ดของผมเนี่ยไม่ขึ้น K เลยนะครับเอาขึ้นขึ้นเฉพาะ หนึ่ง เค นะครับขึ้นเฉพาะ หนึ่ง เค นะครับว่า หนึ่ง เค มี สาม คลิปนะครับ สอง เค สาม เค นะครับคือบ่ได้ประมวลให้นะครับ แล้วแต่บางเครื่องนะครับทาง Facebook ก็จะประมวลให้นะครับ บางคนก็ได้บ่ได้ประมวลให้อย่างผมเองนี่ครับนี่เป็นตัวอย่างครับ ผมผ่านโฆษณานะครับในสตรีมได้นะครับ โดยไม่เกี่ยวกับตัว K สาม ตัวนี้นะครับ ผมได้แค่ หนึ่ง เค แค่นั้นนะครับ อีก สอง เค สาม เค ไม่ขึ้นนะครับอ่าก็คือไม่ใช่ตัวชี้วัดเป็นแค่แบบประเมินนะครับ เป็นเป็นการประเมินซื่อนะครับอ่าเป็นการประเมินว่าเฮาเฮ็ดคลิปได้ หนึ่ง เค นะครับอ่ายอดวิวได้ หนึ่ง เค จากแค่คลิปอ่าได้ สอง เค จากคลิปได้ สาม เค จากคลิปแค่นั้นแค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นให้เข้าใจเฮาบ่ต้องไปโฟกัสนะครับอ่าการโฟกัสคือเรื่องของนะครับอ่า ห้าพัน นะครับผู้ติดตามแล้วก็ หกหมื่น นาทีการรับชมนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นตัวชี้วัดถ้าเฮาเฮ็ดได้ปุ๊บภายใน หกสิบ วันก็นะครับ Facebook จะส่งเครื่องมือการตั้งรายได้โฆษณาในสตรีมมาให้เลยนะครับ อันนี้ให้เข้าใจตามนี้นะครับ